หลายคนที่เจอความเจ็บปวดมากๆนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งที่เราเอ่อไม่จำเป็นที่จะต้อง เรียกว่าใช้ยานอนหลับ ไม่จำเป็นต้องใช้ยา เพราะการใช้ยาเนี่ยมันบ่อยๆเนี่ยยานอนหลับมันจะทำให้เราเบลอ หลายคนน่ะใช้บ่อยๆแล้วก็เบลอ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถนอนหลับเองได้ อีกวิธีหนึ่งก็คือการสะกดจิตนั่นเองค่ะ การสะกดจิตเนี่ยโดยมากจะทำโดยผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเทคนิคมันมีทริคบางอย่างที่ถ้าเราเรียนรู้วิธีการสะกดจิตเราสามารถที่จะสะกดจิตตัวเองได้ด้วยนะคะศาสตร์สะกดจิตไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อค่ะ ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ ไม่ใช่เรื่องหลอกลวง เป็นเรื่องจริงที่ทำได้เองนะคะ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้ความพยายาม ใช้ความขยัน ใช้ความสม่ำเสมอ เราเหมือนเหมือนกับเราถูกสะกดจิตซ้ำๆซ้ำๆแล้วเราก็จะมีความเชื่อตามนั้น เราจะใช้ในการเอ่อเช่นออกจากความเจ็บปวดนะคะ move on จากความสัมพันธ์แย่ๆ ทำอย่างไรให้เรารู้สึกว่าเราไม่รักคนคนนี้แล้วเอ่อบางคนเขาจะบอกว่าเออเป็นศาสตร์การสะกดจิตเพื่อให้เรานั้นลืมคนรักได้ด้วย แต่ว่า แล้วทำไมครูถึงไม่แนะนำให้ทุกคนไปทำแบบนั้น เพราะว่ายังไงรู้ไหม ถ้าเรารักแล้วฝังใจมาก เรารักคนนี้มาเป็นสิบสิบปี คบกันมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย การจะสะกดจิตให้เราลืมคนคนนี้ หรือว่าเอ่อ คลายความรักจากคนคนนี้ได้เนี่ยนะคะ จะต้องใช้การสะกดจิตหลายครั้งมากๆ อาจจะเป็นสิบสิบครั้ง มันมันขึ้นอยู่กับว่าเอ่อความสัมพันธ์หรือความลึกเนี่ยในในในความผูกพันนั้นน่ะมากน้อยแค่ไหน ยิ่งถ้าผูกผูกพันกันมานานมากต้องใช้การสะกดจิตมากครั้ง นี้แต่ละครั้งที่เราไปใช้บริการสมมุติว่าเราไปหานักสะกดจิตใช่ไหม เขาคิดค่าบริการติ๊งต่างครั้งละ สองพัน บาทสมมุตินะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักพันอยู่แล้วค่ะพวกนี้สักหลักพันอยู่แล้วถ้าเราไปเอ่อครั้งหนึ่งมันไม่หาย สองครั้งสามครั้งสี่ครั้งบางคนจะต้องสะกดจิตเป็นสิบครั้ง กว่าจะเอ่อหายหรือออกจากจากจากความทุกข์ความกลัวความเครียดนั้นได้เนี่ยนะคะ มันเปลืองเงินค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ แต่แต่มันได้ผลนะเออมันได้ผล คือการสะกดจิตเนี่ยมันจะเป็นการทำซ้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 ำพูดซ้ำๆจนกว่าเราจะเชื่อสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นการไปสะกดจิตโดยโดยเอ่อไปให้นักสะกดจิตทำเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายสูงมันมีอีกวิธีหนึ่งคือการสะกดจิตด้วยตัวเราเองคือฝึก เอ่อเรียนรู้วิธีสะกดจิตแล้วทำด้วยตัวเราเองทุกวันทุกวันทุกวันป้อนเอ่อชุดความคิดอ่าเขาเรียกว่าตรงนี้ต้องเราต้องทำสมองเราให้ blank เหมือนกระดาษนะคะเหมือนกระดาษเปล่าแล้วเราก็ใส่ประโยคที่เราต้องการเข้าไปตรงนี้ครูจะมีสอนตรงนี้ด้วยนะคะบางคนเนี่ยเอ่อจองมาเรียน แล้วครูจะสอนให้ว่าทำยังไงอ่ะครูจะอธิบายคร่าวๆให้ค่ะคือจริงๆแล้วเราต้องทำคลื่นสมองเรานั้นให้ลงไปสู่คลื่นที่พร้อมจะสะกดจิตซึ่งจะเป็นคลื่นเทต้าค่ะ คลื่นสมอง มันมีอยู่เอ่อจริงๆแล้วมันมีหลายความถี่หลายชุดความถี่แต่ว่าจุดที่มีเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันคลื่นสมองที่มีทุกวันเลยนะทุกวันเนี้ยเวลาเราเอ่อในแต่ละวันน่ะเออ มันจะมีอยู่ สี่ ชุดความถี่นะคะ ก็คืออย่างเรานั่งเนี่ย เรานั่งดูคลิปครูอยู่เนี่ยนะ ที่เรากำลังตั้งใจฟังอยู่ หรือว่าเราขับรถ เราทำงาน เรา เอ่อ อ่านหนังสือ ใช้สมองแบบเต็มที่เนี่ย ตรงนี้มันจะอยู่ที่คลื่น เอ่อ เบต้านะคะ คลื่นเบต้า เป็นคลื่นที่แบบคลื่นปกติ คลื่นตื่นขึ้นมาปกติ แล้วก็สำหรับคนที่มีคลื่นสมองมีความถี่สูงมากๆนะ มันมีเบต้า แล้วก็มีเบต้าถี่สูงมากๆเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ วุ่นวาย ชีวิตวุ่นวายนะคะ เอ่อ เหมือนกับบางทีก็จะแบบ เอ่อ ยุ่งเหยิง ไม่มี ไม่มีสมาธิ นี่คือเหตุผลที่ทำไมคนเราต้องไป เอ่อ ไปฝึกสมาธิ ไปปฏิบัติธรรม ไปทำสมาธิ ไปทำจิตใจให้สงบ เพราะนั่นคือการลดความถี่รอบของคลื่นสมองลงไปอยู่ที่คลื่นแอลฟานั่นเองค่ะ คลื่นสมองแอลฟาเป็นคลื่นสมองของ ของความ เอ่อ สงบสุข อ่า มีสมาธิ คนก็เลยเน้น เอ่อ ชอบไปที่จะนั่งฝึกสมาธิ นั่นคือ แอล เอ่อ ตัวแอลฟา แต่คลื่นสมองที่ใช้ในการสะกดจิตหรือว่าป้อนความคิดใหม่ๆเข้าไป ก็คือทำ ทำสมองให้แบงค์แล้วป้อนความคิดใหม่ๆเข้าไป คือคลื่นสมองที่ เทตา เป็นคลื่น เอ่อ กึ่งหลับกึ่งตื่น อืม จะหลับก็ไม่หลับ จะตื่นก็ไม่ตื่น มันจะเคลิ้มๆ อ่ะ เคลิ้มๆ นั่นน่ะคือคลื่นที่สังเกตไหมว่าเวลานักสะกดจิตอะที่เราดูในทีวีเห็นปะต้องเอานาฬิกาไอ้มาแกว่ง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 ให้เคลิ้มแล้วก็ป้อนความคิดเข้าไป ศาสตร์นี้มีจริงๆค่ะ ไม่ ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะ เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ เอ่อ เรียกว่าเป็นคลื่นเทตา และคลื่นสุดท้ายมันมีสี่คลื่นใช่ไหม เดลต้า เดลต้าไม่ต้องไปจำ เพราะเดลต้าคือคลื่นที่เราหลับไปแล้วค่ะนะคะ ก็คือคลื่นตื่น คลื่นสงบ คลื่นเคลิ้มเคลิ้ม แล้วก็คลื่นที่หลับไปแล้วนะคะ คลื่นที่ใช้ในการสะกดจิตคือคลื่นเทตากึ่งหลับกึ่งตื่น นี่คือเหตุผลที่อันนี้ อ่า ครูจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนะ ในต่างประเทศเขามีขาย แต่เมืองไทยครูไม่แน่ใจว่ามีไหมนะ เขา เขา เขามีเรื่องนี้มานานแล้ว คนที่ติดบุหรี่นะคะ ติดบุหรี่ อ่า มี อ่า ติดสิ่งเสพติดอะไรบางอย่างเนี่ย เขาจะมีเทปคาสเซ็ตขาย แต่สมัยนี้มันอาจจะเป็นอย่างอื่นไปแล้วนะ ครูว่านะ มัน เอ่อ มันอาจจะเป็นดาวน์โหลดใส่แล้ว แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเทปคาสเซ็ตขาย แล้วก็คนที่ติดบุหรี่เนี่ย ก็จะเปิดเทปเนี่ย เขาจะให้เปิดฟังก่อนนอนนะคะ ตอนกำลังสลึมสลือ แล้วมัน แล้วมันก็จะมีเสียงนะคะ เอ่อ มันจะมีดนตรีให้ลดคลื่นสมองลงมานะคะ แล้วก็จะมีเสียงที่เป็นเสียง monotone เสียง monotone คือเสียงที่ไม่ขึ้นไม่ลงอะ เสียงที่มันแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม monotone จะเป็นเสียงราบราบเรียบเรียบแบบนี้ พูดช้าช้าเรียบเรียบแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นประโยคประมาณนี้ค่ะ คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณไม่ต้องการบุหรี่ คุณเป็นคนมั่นใจ คุณไม่ต้องการบุหรี่ อา แบบเนี้ยนะคะสำหรับเลิกบุหรี่ มันมี เอ่อ เทปสำหรับเลิกบุหรี่ หรือแม้กระทั่งมันมีการสะกดจิตเพื่อ เอ่อ ลดน้ำหนักได้ด้วย คือมันจะป้อนนิสัยบางอย่าง และเอาบางอย่างออกไปนะคะ เอ่อ บางคนใช้การสะกดจิตให้หายจาก หายกลัวอะไรบางอย่าง หายกลัว สมมุติเรากลัวอะไรบางอย่าง บางอย่างที่แล้วมันมีผลต่อหน้าที่การงานนะคะ เอ่อ Social Phobia อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะมีชุด เอ่อ word ที่ ที่ เอ่อ สะกดจิตให้คนคนนั้น เอ่อ ฟังนะคะ ถ อย่างที่บอกถ้าเราไปที่คลินิกพวกสะกดจิตทั้งหลาย สะกดจิตทั้งหลายเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอยู่ แล้วก็ถ้าเราเป็นคนงบน้อยค่ะ เราต้องไปหลาย ๆ ครั้งกว่าเราจะหาย แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ย อ่า นัดเวลาครูมาเรียนน่ะ ครูจะสอนให้สะกดจิตด้วยตัวเองนะคะ มันจะได้ผลหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอ คือเราต้องทำซ้ำ ทำซ้ำ คืนแล้วคืนเล่า คืนแล้วคืนเล่า บทจะหาย หายเลยค่ะ มันจะหายเลย เรา เราจะเปลี่ยนได้นะคะ จริง ๆ อะการสะกดจิตอะมันเกิดขึ้น เอ่อ อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน เรา เราอย่าคิดว่า เฮ้ย อันนี้เป็นการหลอกลวงหรือเปล่า ไม่ เรา เราถูกสะกดจิตมาโดยตลอดตั้งแต่เกิดเลยนะ สังเกตไหมคะ อืม ผู้หญิงไทยเกือบทุกคนถูกสะกดจิตมาตั้งแต่เด็ก เราถูกทำให้เชื่อว่าเราต้องไงคะ ขาวค่ะ เราต้องไงคะ ผอมค่ะ อืม ต้องขาว ต้องผอม ขาวกูต้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราถูกสะกดจิตโดยโฆษณาค่ะ อืม ตั้งแต่เด็ก ๆ เลย ตั้งแต่ ตั้งแต่เราเกิดมาปั๊บ เราถูกทีวีมันสะกดจิตเราว่า ชีวิตที่ดีต้องเป็นอย่างงั้นอย่างงี้ ทุกวันนี้เราถูกสะกดจิตมาโดยตลอดนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนตั้ง อ่า ตั้ง wording เราไม่ได้เป็นคนตั้งโปรแกรมว่าจะต้องคิดยังไง แต่เราถูกสังคมสะกดจิตว่าเราต้องคิดอย่างนี้ อ่า ผู้หญิงไทย อ่า ทุกคนต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องขาวนะคะ ขาวกี่ระดับ กี่ระดับ เออ ต้อง จริง ๆ แล้วมันเป็นการตลาดของธุรกิจ สินค้าพวก whitening เขาทำอย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า สังเกตไหม เขายิงโฆษณาซ้ำๆ โฆษณาทุกชนิดเป็นการสะกดจิตหมด เขายิงโฆษณาซ้ำๆ ซ้ำๆ เราได้ยินครั้งแรกเราก็เฉยๆ เออ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เราได้ยินซ้ำๆ จนรู้สึกว่า เออ เราต้องขาวอะ ทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองยังขาวไม่พอ ต้องขาวกว่านี้อีก เออ ทั้งจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนผิวสีน้ำผึ้ง เราไม่ใช่คนผิวขาว แต่เขาการสะกดจิตเนี่ย เขาจะทำให้เรานั้นไม่ เอ่อ หมายถึงสินค้าตัวนี้นะ เขาจะทำให้เราไม่พอใจในตัวเอง เพราะถ้าเราพอใจในตัวเอง เราชอบผิวสีน้ำผึ้งของเรา เขาขายได้ไหม ของขายไม่ได้ เช่นกันค่ะ เขาจะสะกดจิตให้เราผอมมากๆ ผู้หญิงต้องผอ ม เรารู้สึกว่าความเป็นเอ่อเสน่ห์ของผู้หญิงคือต้องผอมแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ค่ะผู้หญิงที่มีเสน่ห์ผู้หญิงอ้วนก็น่ารักผู้หญิงอ้วนก็แบบเวลาผู้ชายอยู่ด้วยก็สบายใจกินง่ายอยู่ง่ายแต่ว่าสินค้าพวกนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ่อเราต้อง ผอมเพราะว่าอะไรเพราะเขาจะขายกาแฟลดน้ำหนักผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเหล่านี้จะมาทำให้ผู้หญิงทุกคนมีความเชื่อว่าอยู่ต้องผอม ใช่ไหมการสะกดจิตมันมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันด้วยการได้ยินหรือพูดหรือทำอะไรซ้ำๆกับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ครูได้สอนคนสะกดจิตนะคะครูได้สอนคนที่จองเวลามาเนี่ยให้เขาสะกดจิตตัวเองให้ออกจากความสัมพันธ์ อืม จากคนคนนี้ ครูจะมีวิธีจูนคลื่นสมองนะคะแล้วก็ให้เขาจด wording โดยเฉพาะ wording ที่เป็นตัวแทนของคนคนนั้นเช่นจะใส่ชื่อคนคนนั้นเข้าไปด้วยหมายถึงคู่รักหรือสามีหรืออะไรเพราะบางทีชีวิตเราอะเราเราเรา บางคนนะเรียกว่าถวายชีวิตอะในสมองเนี่ยเราจะคิดถึงแต่ เขา คิดถึงแต่สามีคิดถึงแต่คนเนี้ยนะคะเราจะแบบเหมือนกับว่าแผ่นเสียงตกล่องอะจะคิดถึงว่าเขานอกใจเราเขานอกใจเราเขานอกใจเราซ้ำอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูจะทำคือแก้ออกมา ดึงออกมาแล้วป้อนความคิดใหม่เข้าไป อืมเหมือนกับว่าให้เขารู้สึกว่าเอ่อ ชีวิตเขาเนี่ยสำคัญกว่า ให้ให้เหมือนกับให้รักตัวเองเออบอกให้รักตัวเองเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเราต้องมาแก้ปมก่อนเพราะครูก่อนที่ครูจะคิด wording เนี่ยเราต้องรู้ว่าปมเขาอยู่ที่ไหนอ่าหาจุดเด่นจุดด้อยพอเราหาปมจุดเด่นจุดด้อยหาจุดที่เป็นปมชีวิตเขาแล้วเอาตรงนั้นน่ะมาแก้ปมแล้วก็มาสะกดจิตโอ้เรื่องนี้ว่ากันยาวมากนะคะเอาไว้เดี๋ยวครูทำคลิปเอ่อ เล่าตัวอย่างของการสะกดจิตให้ฟังแล้วกันว่าจริงๆการสะกดจิตคือการบอกตัวเองซ้ำๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนบอกตัวเองซ้ำๆว่าสามีมีความสำคัญมาก คนที่นอกใจเราเนี่ยมีความสำคัญมาก แฟนมีความสำคัญมากเราจึงรู้สึกว่ามันเจ็บเหลือเกินมันทุกข์เหลือเกินที่เขาไปเอ่อไม่ซื่อสัตย์ต่อเราเราจะเอาใจไปผูกกับเขาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดึงใจเรากลับมาแล้วโฟกัสเรื่องอื่นย้ายโฟกัส นะคะจริงๆชีวิตเรามันมีอะไรมากกว่าเรื่องความรักรู้ป่ะ เออถ้าอย่างเงี้ยเวลาคนที่มาเปิดไพ่กับครูจะเห็นว่าเวลามาเปิดไพ่เนี่ยมันจะมีอยู่อ่าสี่ชุดหลักๆมันจะมีถ้วยมีเหรียญอืมเอ่อมีดาบนะคะ แล้วก็เรียกว่าคือมันจะมีหลายด้านแล้วก็มีไม้อ่ะมีสี่ด้านหมายความว่าชีวิตเราอ่ะมีทั้งเรื่องของงานด้วยมีทั้งเรื่องของเงินด้วยนะมีทั้งเรื่องของเรียกว่าเอ่ออุปสรรคหลายหลายอย่างที่เราต้องฝ่าฟันถูกไหม อืม มันไม่ได้ มีแต่เรื่องความรักเท่านั้น นะ แต่ด้วยความที่ครูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นเพราะความรักมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไง มันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของเรา พอเวลาเราเสียใจอะไรเนี่ย เราเสียใจเรื่องความรักเนี่ย เราทำอย่างกับว่าความรักมันคือศูนย์กลางของของของทุกอย่าง พออกหักปั๊บพังหมดเลย ไม่มีสมาธิทำงาน ไม่มีสมาธิเรียน ไม่มีสมาธิหาเงิน พังหมดเลย เราเอาทุกอย่างไปผูก คือเราเอาจุดนี้มาเป็นจุดหลัก เอาความรักมาเป็นจุดหลักนะคะ ก็เรียกว่าบางคนที่บูชาความรัก แล้วพอเวลาประสบความล้มเหลวในความรักเนี่ย โอ้โห ชีวิตพังหมดเลย เราต้องกลับมาฟื้นนะคะ ชีวิตนะ มันเหมือนมันมีสี่ขานะ นะ เหมือนไพ่ที่ครูบอก ใครที่มาเปิดไพ่จะเห็นว่ามีทั้งไพ่ที่ เอ่อ เรื่องเงิน เรื่องอุปสรรคนะ เรื่องเงิน เรื่อง เอ่อ งานนะ ความรักเนี่ย มันมีแค่ มัน มัน มันมีหลายด้านไงนะคะ เรา เอ่อ เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในความรัก แต่เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ เราหาเงินเก่งได้นะ เรา เอ่อ มีชีวิตที่ ที่ดีได้โดยไม่จำเป็นต้องมีความรักที่ดี โอเค เรารู้สึกความรักมันสำคัญ แต่เราจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่า ถ้าเจอคนไม่ดีอะ เราต้องมีความสามารถในการขจัดเขาออกไปจากตรงนี้นะ ออกไปจาก เอ่อ ตรงนี้แล้วค่อยเอาความรักดีๆเข้ามาทีหลัง หรือเอาสิ่งอื่นเข้ามา replace เอาเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามา replace ก่อน ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการจัดการกับความคิดของเรา เพราะฉะนั้นการสะกดจิตมีความจำเป็นมากๆ ในกรณีที่บางคนทุกข์มาก หนักมากนะคะ ลองดูว่าใครอยากจะเรียนการสะกดจิตหรือลองมาสอบถามดูได้นะคะ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 แอดไลน์นะคะ แล้วมาดูกันว่าครูจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ลองมาแก้ปมก่อน แอดไลน์แก้ปม แล้วก็ลองเรียนวิชาสะกดจิตแล้วเอาไปใช้กับตัวเองนะคะ